ผู้ใดล่ะ ฮะ
สร้างนี่
สร้างทางใด
คน
ทางไป
ทาง เขา
ข้าวเขาเจ้าจั่งแม่นงามหญ้าก็บ่มี เขาเฮ็ดแต่หัวปี น้ำหลาย น้ำเหยียบหญ้าหมดแล้ว ข้าวเจ้าของมีแต่หญ้า
มึงมาแล่นนำมันกระดอกกระเดียแท้ เห็นแต่เฮาโว้โว้โว้สองสามบาทชั่วโมงเออ ตอนมาแล่นออกมานี่นะมันก็แล่นมันซื่อๆ โอ้ยฝนตกมื้อเดียวน้ำไหลขาดเลยละ
ตกแรงเด้ฝน
บ้านไผ่ ตามซ่อมเบิ่งเป็นหูอยากแย่งกว่าบ้านเฮาอยู่
น้ำทางนี้แฮ่งหลายแต่ใดซั้น
เมื่อวานมันบก แล้วบ่มีน้ำตามทางวัดเออวันวันก่อน เมื่อวานบ่ได้มา
ทางคือเป็นตามื่นแท้วะ
บ่มื่นดอก ลม
เอามอไซค์มาเป็นตามึน ฮ้วยมันเป็นตาหนักแท้รถก็ดาย มันหนักเขาติ ล้อเขามาจับปูเดะนี่ก็รู้อยู่
บ่มี หูต้องมายามมื้อเช้า
โอ๊ย เจ้าของสิไปรู้จักอิหยังดอก สรุปว่า อั่น นาบ้านไผ่นี่เจ้าของได้ตัดปลายข้าวบ่เกาะ
ตัด
ฮะ
ตัด
ไร่ใหญ่ไหม
ตัด
อันนี้ตัดจักรอบบัดนี้
รอบเดียว บ้านปุ๋ยสีดยากัน
โอ้ย
แต่ว่าเพื่อนยังสิมาตัด มันไว้เดียว
เป็นตะ เมือนแท้
อ่า
โอ้ย
บกหลายเติบอยู่ เมื่อนั้น
เขาน้ำหลายเขาบ่แตกก่อ
มือมาคน
เนี่ยนี่คือลมแต่ว่า
จนสิรวดถนนไหมเนาะ น้ำไหลตอนนี้น้ำ นี่ก็ไหล แสดงว่าตั้งใจไหลอีกอะ สิพาสร้างเดิมเขาทั้งพุ่นเนาะ
อ๋อเราขี่ไว้นี่แล้วก็บินเอาได้เลยล่ะ
โอ้รถหารถเพิ่นเพิ่นเนาะ
เขาเป็นใบส้ม สิให้โดนเพิ่นมาฉีดยาให้ บ่เขาเอ่อเป็น ใบส้ม ให้ที่เอาอั่น กามาโยนแต่ เขางามหลายเป็นใบสมเทิง เทิงเขางามเทิง เขาน้ำหลายพุ่นน่ะ ก็เลยอันนั้น ก็เลยจากเขางามๆก็เลยบ่ได้หยังดอก น้ำหลายพุ่นน่ะ ขึ้นมาเทิงโคกพุ่นน่ะเห็นบ่ เขาเป็นใบสม พ่อใหญ่หนงเล่า เรามาวานเขาเอ้ยเรามาวานกะ ให้หน่อยๆสองไห้นั่นเนาะจ้ะบัดนี้ให้ใหญ่ๆพี่น้องเนี่ย ตัดไปเขาเพิ่งตัดปลายเขาไปบัดนี้เบิ่งน้ำเนี่ยจ้ะอู้ยพุ่นน่ะ น้ำท่วมม่านเขาเลยเด้พี่น้อง หน้านี่แหละจ้ะที่อ้อมชอยว่าอันน้ำบ่ขาดจักเทียตั้งแต่มื้อวานเนาะพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ยน้ำจนสิล้นคันแท้ บ่มีหม่องออกซ้ำเด้ นอกจากนอกจากว่าสูบใส่หน้าของเพิ่นแต่ว่าวันนี้หน้าเพิ่นก็น้ำหลายคือกันแม่พี่น้องโอ้ยเบิ่งแหน่ เขา ก็เลยเป็นน้ำท่วมม่านเขาเด้เดี๋ยวนี้ นะ เราก็เลยบ่ทันได้หว่านปุ๋ย เราก็เลยหว่านนั่นสองไร่น้อยนั่นสองไร่น้อยนั่นน้ำบ่คักปานนี้ เพราะว่าน้ำไร่นี่อั่น ให้ทางเทิงเขาเขาเจ้าน้ำเขาเจ้ามันก็ล้นมากคือกันนะจ๊ะเนาะ อ้อมใช่อัน <laughs> มาเก็บปู แต่ว่าอัน พอยี่หนงตัดหญ้าแล้วสิสิได้บ่ดอกแต่ว่าอัน ตอนช่วงหญ้าหลายๆนั่นหลายๆเด้แล้วว่ายามมื้อเช้าจังหลายว่าซั่น มาเก็บปูไปกินกับตำบักหุ่ง